อ๋อ ไหลหรือยัง <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเหมือนกับตาตั๊กแตน <laughs> ใส่แว่นเหมือนกับตาตั๊กแตนเลยเนาะ ยิ่งหน้ากลมยิ่งกลมบล็อก <laughs> วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมา คุยเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อกันเนาะ ความเชื่อนะคะ วันนี้ไม่ได้ร้อง วันนี้ไม่มีเพลงเดี๋ยวขอร้องให้ฟังก็ได้เนาะ เดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง เอาเพลงอย่างดี ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่นด้วยแรงรักและศรัทธา ปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ ร้องไม่จบค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณจะเป็นไปตามแบบที่คุณเชื่อ เชื่อแบบไหนก็จะได้แบบนั้นค่ะ วันนี้ร้องเพลงไม่จบเนาะ <laughs> วันนี้นะคะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ พี่ยาย่านะคะ ออยู่ประเทศอังกฤษค่ะ เปิด เปิดร้านเล็บอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ เป็นเจ้าของร้านเล็บ แล้วก็ทำระบบ TSW เป็น Super วี ไอ พี นะคะ เป็นหุ้นส่วนกับครูสิตานะคะ ซึ่งโด่งดังมากนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ครูสิตานะคะ มีเงิน ยี่สิบ บาทติดตัวแม่เจ้านะคะ ติดหนี้ สิบ ล้าน ใครจะรู้ว่าครูสิตาจะกลับมารวยได้ขนาดนี้ ด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะ ครูสิตาสามารถนำพาธุรกิจเข้าสู่ร้อยล้านภายใน เจ็ด เดือน และ ปิดหนี้ภายใน สาม เดือน โอ้แม่เจ้านะคะ สุดยอดมากนะคะ ต้องปรบมือให้ครูสิตานะคะ ครูสิตาเก่งมาก ซึ่งเป็นไอดอลของทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของพี่ยาย่าด้วยนะคะ ทุกคนรักครูสิตา เพราะว่าครูสิตานะคะ มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ใครได้ดูคนนั้นโคตรถึงโคตรโชคดี เพราะว่ามหากาพย์นี้นะคะ ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มานะคะ ห้าสิบ ปี ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้มาก่อน พอได้ไปเรียนกับครูสิตามหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เรียนฟรีค่ะทุกคนค่ะ ทำให้เราเกิดความสุขขึ้นในชีวิต ซึ่งมันหายากมากในสมัยนี้เนาะ ยิ่งเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ เรา เราก็ต้อง ปากกัดตีนถีบสมัยก่อนเนาะ แต่ตอนนี้เรามีความสุข เราสามารถสร้างความสุขและขยายความสุขให้ด้วยตัวเองนะ ตาตั๊กแตนมากนะคะ เดี๋ยวขอ ขอถอดแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่ยาย่าจากอังกฤษนะคะวันนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะอยากเป็นแบบไหนคุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ ความเชื่อนำพาอนาคตมาสู่ตัวเราเองนะคะ เชื่อแบบไหนได้แบบนั้น อย่างบางคนเชื่อว่าเฮ้ยผีมีจริง หรือวิญญาณมีจริงนะคะ คุณก็จะหลอนตัวเองตลอดเวลาเลย เวลาไปอาบน้ำที่มืดๆหรือว่าเดินไปที่มืดๆคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผี เอ้าคนสวยน้องโรส สวัสดีค่ะนะคะ คุณนะคะก็จะเหมือนกับว่า คุณน่ะหลอนตัวเองเหมือนกับเจอผีนะคะ ก็คือ เห็นกิ่งไม้เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอย่างนี้คุณก็คิดว่าผีแล้ว เพราะว่าคุณเชื่อว่าผีมีจริง หรือคุณเชื่อว่า วิญญาณมีจริง คุณก็จะหลอนตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะไปไหนในที่มืดคุณก็จะรู้สึกกลัว นั่นคือ คุณจะเป็นไปตามที่คุณเชื่อหรือว่าคุณเชื่อว่า เวลาออกจากบ้านจิ้งจกร้องทักนะไม่ต้องเดินไปไหนเลยอยู่กับที่อย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ไปไหน คุณก็หรือคุณเชื่อว่ามันจะได้โชคไม่ดีอย่างนี้ คุณก็จะวันนั้นทั้งวันคุณจะโชคไม่ดีทั้งวันนะคะ มันเป็นแบบที่คุณเชื่อจริงๆและ หรือคุณเชื่อว่าเงินหายากแบบนี้นะคะ คุณเชื่อว่าเงินหายาก คุณก็จะหาเงินยากมาก หามาได้เท่าไหร่ก็เหงื่อนะคะ เหงื่อออก อุ้ยเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแสนเหนื่อยแสนเหนื่อยลำบากใจนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าเงินมันหายากนะคะ พอเงินมันหายากมากนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณขาดแคลนนะคะ คุณก็ต้องพยายามหาหาหา นั่นคือการที่คุณเชื่อแบบไหน คุณก็จะได้แบบนั้น เป็นไปตามสิ่งที่คุณเชื่อหรือว่าบางคนเชื่อนะคะ คนสมัยก่อนเขาก็จะบอกว่าร้องเพลงในครัวเดี๋ยวจะมีผัวแก่นะ บางคนก็คิดอุ้ย เผลอร้องเพลงแป๊บเดียวกูได้ผัวแก่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย คิดคิดไปเองแล้วก็เชื่อนะคะ พอเราเชื่อแล้วสมองสั่งการไปถึงจิตใต้สำนึกเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นจริง เวลาเราทำอะไรแล้วมันจะเป็นจริง เพราะว่าเราเชื่อเราคิดแบบนั้น มันก็ทำให้เกิดความจริงขึ้นในตัวเราในจิตใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรานะคะเลือกเชื่อในด้านดี มันก็จะนำพาชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ เมื่อคุณเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ คุณจะยอมรับเหมือนกับว่าคุณยอมรับในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะว่าคุณเชื่อสิ่งนี้ คุณก็จะยอมรับนะคะ คุณก็จะอนุญาตให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นคือคุณเชื่อนะคะ และนะคะความเชื่อ มันจะทำให้เกิดประโยชน์นะคะถ้าคุณเลือกเชื่อในสิ่งที่ดีถ้าคุณเลือกเชื่อในสิ่งที่มันไม่ดีไม่นำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จหรือไปสู่สิ่งที่ดีได้นะคะมันก็จะนำพาชีวิตของคุณนะคะให้มันต่ำลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจงเลือกเชื่อในสิ่งที่มันดีต่อชีวิตของคุณนะคะความเชื่อมันมีประโยชน์นะคะความเชื่อมีประโยชน์มากๆถ้าเราเลือกนะคะความเชื่อจะทำให้เรา เกิด นะคะเกิดความมั่นใจในชีวิตของเรา เราจะรู้สึกเกิดความมั่นใจในชีวิตของเราถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ย เราเชื่อว่าครูสิตานะสามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เราเชื่อฟังครูสิตานั่นก็คือเราเกิดความมั่นใจในครูสิตาว่าครูสิตาคือ คนที่เป็นไอดอลของเราและเป็นรูปแบบชีวิตของทุกๆคนที่จะเดินตามได้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะนั่นคือความเชื่อของเรา มันทำให้เราเกิดความมั่นใจมากๆว่าสมมุติเราทำ TSW เราก็จะบอกว่าเฮ้ย TSW สร้างความมั่นใจให้กับเราสร้างรายได้ให้กับเราและทำให้เราได้ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาไม่มีอาชีพมีอาชีพขึ้นทำให้คนอื่นเขาพัฒนาจิตใจขึ้นทำให้คนอื่นนะคะมีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวมีเงินให้พ่อให้แม่นะคะทุกคนมีความสุข เวลาที่ทำ TSW เราก็อยากจะแบ่งปันเราก็มั่นใจและอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆอาชีพดีๆให้กับคนดีๆนะคะนั่นคือความเชื่อของเราความเชื่อจะเกิดประโยชน์อีกถ้าเรานะคะมันจะทำให้เราเกิดพลัง ความเชื่อมันจะทำให้เราเกิดพลังมากๆเลยเมื่อเราเชื่ออย่างเข้มข้น นะคะเชื่อสุดหัวใจมันจะทำให้เราเกิดพลังเฮ้ยสิ่งสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราคิดเป็นไปได้แน่นอนถึงแม้คนพันคนจะบอกว่า คุณทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้สิ่งนี้แกยังไงมึงก็ทำไม่สำเร็จแต่ถ้าคุณยอมรับและคุณเชื่อคุณก็จะเกิดพลังคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะถ้าวันนั้นวันของคุณมันก็จะมาถึงนะคะแค่ความเชื่อของคุณคนเดียวคุณสามารถเอาชนะนะคะความเชื่อของคนอื่นเป็นพันๆคนได้แค่คุณเชื่อแค่คนเดียวนะคะความเชื่อมีประโยชน์อีกนะคะมันทำให้เกิดพลังเกิดความสามัคคีนะคะเกิดความสามัคคี เมื่อเราทำงานเป็นทีมถ้าเรามีความเชื่อว่าทีมของเรา หรือแม่ทีมคนนี้นะคะอย่าง KunYa มีแม่เอี่ยวเป็นแม่ทีมนะคะแม่เอี่ยวเป็นผู้นำหลักล้านของระบบ TSW KunYa เชื่อในแม่ทีม นะคะ KunYa เชื่อมันก็จะทำให้พลังทีมของเรานะคะมีพลังมากขึ้นและส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้นั่นคือความเชื่อเกิดประโยชน์เมื่อเข้าไปอยู่ในทีมแล้วทุกคนในทีมเชื่อเหมือนกันนะคะและความเชื่อจะเกิดประโยชน์อีกเลยนะคะเมื่อความเชื่อนะคะ เมื่อเราเชื่อว่า โอ้ power <laughs> เดี๋ยวนะ ขอ ขอบคุณอินเทอร์เน็ตนะคะ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อเกิดประโยชน์อีกก็คือความเชื่อทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจค่ะ ความเชื่อทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจของคนที่เชื่อนะคะ ถ้าเราเชื่อในความดี มันก็จะเกิดฤทธิ์ทางใจของเรา ยิ่งเราเชื่อเข้มข้นแบบครูสิตาบอกว่าให้เดินไปด้านดี อย่าคิดลบนะคะ เราเลิกคิดลบแล้วเราเชื่อว่าด้านดีนะคะ ความดีมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ความดีมันจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรานะคะ เพราะ ตามกฎแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเราคิดดีคิดบวกนะคะ มันก็จะ ดึงดูดนะคะ สิ่งที่เป็นบวกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราตามกฎฟิสิกส์นะคะ กฎฟิสิกส์ กฎคณิตศาสตร์นะคะ กฎวิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อเราคิดดีคิดบวก เราก็จะ ถูกสะท้อนกลับนะคะ ด้วยพลัง บวกแล้วก็ความดีเช่นกันค่ะ เราส่งความดีออกไป เราก็ต้องได้รับกลับมาในด้านดี ถ้าเราส่งพลังลบหรือสิ่งลบๆคิดลบออกไป ถึงแม้ว่าจะรู้สึกนะคะ ถึงเรารู้สึกในใจ เราไม่ได้พูดสมมุติว่าเราไม่ชอบหน้าคนนี้ เรารู้สึกในใจ กับคนนี้ว่าเราเกลียดเขา เขาโน่นนี่นั่นนะคะ คุณก็ส่งความรู้สึกนี้ออกไป คุณก็จะได้รับความรู้สึกนี้เหมือนกันนะคะ นั่นคือมันเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณส่งขึ้นแบบไหนออกไป คุณรู้สึกแบบไหน คุณก็จะได้รับกลับมา สะท้อนกลับมาเช่นกัน ก็เหมือนกับคุณขว้างบูมเมอแรงออกไป มันก็จะตีกลับตีกลับมา หรือเหมือนกับคุณ ถ่ายเอกสารนะคะ ต้นฉบับเป็นแบบไหนนะคะ ก๊อปปี้ออกมามันก็เป็นเหมือนกัน เช่นกันค่ะ กับสิ่งที่คุณทำออกไป ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับคนอื่น มันก็สะท้อนกลับมาหาเรา ถ้าเราอยากให้คนอื่นทำดีกับเราแบบไหน เราต้อง ให้ก่อน เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ เราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าเราอยากได้จากคนอื่นนะคะ เราต้องให้ก่อนเท่านั้น อันนี้คือกฎนะคะ เป็นกฎที่ครูสิตาสอนตลอดเลยว่า สิ่งที่ครูสิตาบอกตลอดคือ กฎแรงดึงดูดนะคะ คุณต้องให้ก่อน ถึงแม้ว่าคุณจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณก็ต้องให้ท่านก่อน คุณถึงจะได้รับ อยู่ๆคุณก็ไปขอไหว้สาธุ ขอให้ลูกร่ำรวย ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ บลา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 แบบนี้นะคะ คุณไม่ให้เลย คุณมีแต่ไปเอาพวงมาลัยสักพวง คุณก็ไม่เคยถวายท่าน อย่าหวังว่าคุณจะได้รับ และยิ่งคุณไปด้วยหัวใจขุ่นมัว ขุ่นมัว ด้วยหัวใจที่มีความทุกข์ คุณก็ไม่ได้รับกลับอยู่แล้วค่ะ การที่เรา จะอธิษฐานจิตหรือขอพรนะคะ เราต้องให้ก่อนเหมือนกันนะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนอย่างน้อยนั่งสมาธินะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่งสมาธิหรือว่าเราใส่บาตรตอนเช้าแล้วเราก็อธิษฐานจิตให้ท่านก่อน แล้วเราถึงอธิษฐานจิตในช่วงที่เรามีความสุขเท่านั้นนะคะ ช่วงไหนที่เราเศร้าโศกไม่มีความสุขนะคะ เราอย่าไปขอพร เพราะเราจะได้สิ่งตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราอยากได้สิ่งดีๆ เราต้องรู้สึกดีก่อน เราถึงจะได้รับนะคะ ถ้ามีคนมาบอกนะคะ อย่างคุณมีความเชื่อนะคะ คุณมีความเชื่อ คุณต้องเลือกเชื่อในด้านดีนะคะ มันถึงจะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เราต้องเลือกเชื่อ เราต้องฉลาดเลือก สิ่งไหนที่มันไม่ใช่อ่ะ เพราะสมัยโบราณบางครั้งเราเชื่อมา คนเฒ่าคนแก่อาจจะไม่อยากให้เรานะคะ ไม่อยากให้เราทำในสิ่งนั้น อย่างเช่น ร้องร้องเพลงในครัวอย่างเงี้ย ทำกับข้าวอะไรอยู่งี้น้ำลายหรืออะไรมันอาจจะหล่นอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะได้ผัวแก่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทำให้เราเกิดเออเออเกิดความเชื่อขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ไม่กล้าที่จะทำแบบนี้นะคะ เวลาทำกับข้าวมันอาจจะเป็นเคล็ดลับที่บอกอย่างนี้กับคนสมัยโบราณ แต่เขาไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไร เขาก็เลยต้องพูดแบบนั้นเพื่อให้เกิดความเชื่อเพื่อให้เรากลัวแบบนั้นนะคะ และสิ่งที่เราเลือกเชื่อมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตของเราอย่างครูย่ายกตัวอย่างนะคะครูย่าเชื่อนะคะ เชื่อเรื่องพลังหิน เชื่อเรื่องหินนะคะ อย่างไหมเงินไหมทองนะคะ ไหมเขียวไหมดำแบบนี้นะคะ มันก็จะนำพาสิ่งโชคลาภสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของเราแบบนี้นะคะครูย่าก็เชื่อนะคะ หรือว่าโรสครอสอย่างเงี้ยเขาก็จะนำพาความรักมาให้เราทำให้เรามีความสุขความสัมพันธ์ดีอย่างเงี้ยคือเราจะเลือกเชื่อเราเชื่อในหินมงคลก็เลยทำให้เรามาเจอครูสิตาเห็นไหมคะว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อในด้านดี มีความเชื่อในลักษณะไหนนะคะ เราก็จะดึงดูดคนลักษณะนั้นนะคะ เพชรย่อมดึงดูดเพชรนะคะ ไม่หรือว่าเหล็กดึงดูดเหล็กนะคะ ไม่ดึงดูดหรือขี้ไก่หรือไม้นะคะ มันแตกต่างกัน อย่างครูย่าเลือกเชื่อนะคะ เลือกเชื่อนะคะ อย่างเลือกเชื่อในพลังงานหินนะคะ เวลาใช้น้ำหอมนะคะ ก็จะใช้น้ำหอมที่มีพลังงานหินอยู่ในนี้ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อย่างตัวนี้นะคะ เป็น น้ำน้ำหอมนะคะที่มีใส่พลังงานหินลงไปพลังงานหินนี้มันทำให้ดึงดูดนะคะโชคลาภนะคะดึงดูดโชคลาภดึงดูดความสุขนะคะดึงดูดความสุขดึงดูดโชคลาภมันก็จะมีนะคะ เอ่อ อย่างผู้ย่าใช้นะเห็นไหมครึ่งขวดแล้วมันไม่ใช่ว่าให้แค่ความหอมอย่างเดียวคือเราสามารถซื้อน้ำหอมเยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะคะของKunYaมีหมดเลยแต่พอเราได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเฮ้ยทำไมเราไม่ใช้น้ำหอมแล้วเกิดมงคลกับชีวิตของเรานะคะเรามีความคิดแบบนั้นเราก็เลยนะคะใช้น้ำหอมที่นำพาชีวิตของเราให้เกิดความมั่งคั่งได้ตัวนี้นะคะสีเขียวนะคะ นำโชคKunYaชอบมากเขาหอมมากเลยนะคะ และตัวนี้นะคะ หอมหอมแบบหอมสดชื่นมาก เวลาใช้นะคะเวลาใช้KunYaก็จะใช้แบบนี้อู้ดึงดูดโชคลาภมาให้แม่นะดึงดูดเงินดึงดูดทองโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาโอ้ย มีแต่ความดีเข้ามารับเรื่องดีๆเงินทองหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางก็จะพูดแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการสั่งเรานะคะหอมมากในตอนเช้านะคะมันจะเป็นการสั่งเราว่าเฮ้ย วันนี้ทั้งวันนะเฮ้ยมึงโชคลาภมาตลอดเลยนะคะอย่างวันนี้นะคะใช้ทุกวันนะวันนี้ก็ลูกค้าเยอะมากนะคะลูกค้าเยอะมากจนต้อง ได้คิวต่อไปนะคะวันนี้ทำไม่ทันนะคะ อย่าง อย่างตัวนี้นะคะก็จะเรียกเงินทุกสกุลเงิน ตัวนี้ก็โคตรหอมเลยนะคะKunYaก็จะใช้ใช้ทุกสีนะคะใช้ทุกสีแล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าใช้ใส่ในตัวเราอย่างเดียวนะ อย่างตัวนี้เรียกงานคือดูสินะคะใช้จนหลุด อันนี้หลุดหลุดแต่ไม่เป็นไรแต่ความมงคลความดีงามยังอยู่ในขวดนะคะKunYaไม่สนใจนะคะเพราะว่าเราเชื่อในหินข้างในแล้วก็น้ำหอมนะคะถึงแม้ขวดจะหลุดจะแตกเราไม่ได้สนใจเพราะว่าเรามั่นใจและความเชื่อของเรามันมันเข้มข้นอะว่าเฮ้ยถ้าเราใช้น้ำหอมทั้งหกสีนี้แล้วนะถ้าเราใช้น้ำหอมทั้งหกสีหกกลิ่นของเรานี้แล้วแล้วก็KunYaก็จะเอาไปสาดใส่ร้านนะคะเอาน้ำหอมนี่แหละ หอมมากเอาไปสาดใส่ในร้าน นะคะแล้วก็บอกว่าเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าให้แม่เยอะๆนะนี่คือความเชื่อนะความเชื่อที่เราทำมาตลอดนะคะมันเกิดผลนะคะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลเลยแต่ว่ามันเกิดผลในระยะยาวเพราะว่ามันเป็นการสั่งนะคะสมองของเราสั่งปุ๊บมันก็จะเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกพูดทุกวันทุกวันทุกวันเกินยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปเชื่อไหมคะว่ามีแต่โชคลาภมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาถูกนะคะถูก postcode ลอตเตอรี่ถูกลอตโต้ถูกลอตเตอรี่ lucky dip นะคะที่ประเทศอังกฤษบ่อยมากนะคะแทบจะทุกอาทิตย์เลยแล้วก็ เวลาไอ้ card การ์ด cash card ที่เราขูดขูดอ่ะนะถ้ามีตรงกันนะคะสาม สามอย่างหรือว่า เรียงกันหรือว่าเป็นเฉียงแบบนี้เราก็จะได้ตลอดทีละยี่สิบปอนด์ห้าสิบปอนด์นะคะคือบางครั้งก็ได้สิบปอนด์คือไม่มีเลยว่าจะไม่ถูกถูกตลอดเลยถ้าเราถ้าเราจะซื้อนะคะเราไม่ได้หวังว่าจะถูกเพราะว่า โชคลาภมันเป็นรางวัลมันเป็นรางวัลจากความดีความเชื่อของเรานะคะแต่สิ่งที่คงทนก็คือการทำงานถ้าเราอยากรวยเราต้องทำงานและงานนั้นจะต้องนำพานะคะชีวิตของเราดีได้แล้วก็สามารถที่จะมี passive income ส่งถึงลูกถึงหลานได้นะคะมันต้องเป็นงานที่เราต้องฉลาดเลือกงานที่มันสามารถสร้างความมั่นคงได้นะคะงานที่สามารถสร้างความมั่นคงแล้วก็ชีวิตอิสระได้ก็ต้องงานกับครูสิตาค่ะ TSW นะคะรวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะหรือครอบครัวแห่งจักรวาลนะคะ แล้วครูย่าก็เชื่ออีกว่า กระเป๋าของครูย่านะคะดึงดูดเงินดึงดูดทองแต่ก่อนนะที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดแล้วว่าครูสิตานะคะจะเชื่อว่าเฮ้ยเงินแม่งหาโคตรยากว่ะเงินหามาเท่าไหร่ก็หมดนะคะชีวิตฉันขึ้นขึ้นลงลงก็จะเชื่อแบบนี้แต่พอครูสิตาสอนให้เราเปลี่ยนความเชื่อแล้วเราใช้นะคะเราใช้สิ่งที่ทำให้เราเชื่อนะคะเข้ามาฝังในจิตใต้สำนึกของเราเราเชื่อว่าลูกกระเป๋านะคะอันนี้ครูย่าจะเรียกว่าลูกสาวหล่าดักทรัพย์นะคะก็คือลูกคนเล็กนะคะเพราะมีลูกชายสองคนนะคะสามคนแล้วก็นี่เป็นลูกคนเล็กนะคะไม่มีลูกสาวเลยก็จะเรียกเขาเป็นลูกสาวก็บอกว่าดูดเงินดูดทอง ดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะเขาไม่ใช่ว่าจะแค่ดูดเงินอย่างเดียวนะเขาดูดความโชคดี ดูดเรื่องราวดีๆคนดีๆสิ่งดีๆ ที่เราอยากจะบอกอยากจะพูดให้เขาดึงดูดอะไรเราสั่งเขาค่ะเราสั่งแล้วเราพูดนะคะ เราสั่งแล้วเราพูดเห็นไหมคะว่า ทรงของเขาเนี่ยสวยงามมากแล้วก็หรูมากรุ่นนี้หายากนะคะจะเป็นของหายากแล้วนะคะและก็จะเป็นทรงเห็นไหมคะต้นไม้ต้นไม้ก็เหมือนท่อนไม้ก็เหมือนกับการเจริญเติบโตนะคะเงินทองก็เจริญเติบโตเพิ่มพูนสีทองก็เจริญรุ่งเรืองสีแดงก็นะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคนจีนเขาเชื่อนะคะดึงดูดเงินทุกสกุลเงินนะคะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะมีช่องใส่นะคะ ช่องใส่บัตรเดบิตนะคะบัตรเดบิตเนี่ยบัตรเดบิตแปดช่องมงคลมากซิปมีสามซิปนะคะเห็นไหมคะ บ้าหรูมาก หอม หอมมาก เพราะว่าKunYaนะใช้น้ำหอมนะคะ ใช้น้ำหอมพรมแล้วก็หยดนะคะ แล้วก็สั่ง คือเรานะคะ ชีวิตทั้งชีวิตของเรานะคะ ไม่เคยที่จะ ส่วนมากคนส่วนมากนะคะ จะชอบ คิดลบ คิดแต่เรื่องลบๆ ถ้ามันคิดเรื่องลบแล้ว มันไม่เคย มีสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตของเราเลย เราจะคิดเพื่อนะคะ ใครจะบอกว่าบ้าก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าคิดและเชื่อตามที่ครูสิตาบอกแล้ว มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆ เราก็เลยเชื่อนะคะ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าทุกคนที่ทำ TSW รอดทุกคน แล้วก็ใครที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ก็รอดทุกคนนะคะ มีแต่คนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่ได้มาขายนะคะ <laughs> ไม่ได้มาขายนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าความเชื่อนะคะ มันนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของเราจริง ถ้าเราเลือกเชื่อมันในด้านดี ถ้าเชื่อด้านไม่ดีมาทั้งชีวิตของเราแล้วอะเออ ลองคิดดูบางคน สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี ห้าสิบ ปี สี่สิบ ปี สี่สิบเก้า ปี หกสิบ ปี เชื่อด้านลบๆ พูดเรื่องลบๆมาทั้งชีวิต แล้วมันรวยขึ้นไหม มันดึงดูดเงินดึงดูดทองไหม สวัสดีจ้า คู่ติ๊กนะคะ มันดึงดูดเงินดึงดูดทองมาให้ชีวิตเราไหม ถ้าไม่ก็เลิกซะ เปลี่ยนมาเชื่อในด้านดีแบบนี้ดีกว่าจ้า นะคะ นำพาชีวิตของเราไปสู่ด้านดีนะคะ และใครนะคะที่เชื่อในด้านดีไม่จำเป็นจะต้องมีกระเป๋าดักทรัพย์ หรือไม่จำเป็นต้องมี น้ำหอมแบบที่KunYaใช้ก็ได้ คุณใช้อะไรที่คุณนับถือก็ได้ หรือจะเป็นพระที่คุณห้อยคอ หรือจะเป็นก้อนหิน ก้อนเดียว เลือกมาสวยๆก็ได้ แล้วคุณอธิษฐานพูดขอพรทุกวันทุกวัน คุณก็กำเขานะคะ แล้วก็เชื่อแบบเข้มข้นว่า หินของคุณเนี่ยเขาจะเกิดพลังเพื่อช่วยเหลือให้คุณดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ มันก็ได้แล้วนะคะ สิ่งไหนที่คุณเชื่อมันก็จะเป็นแบบที่คุณเชื่อนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้น ฝากไว้นิดนึง คิดลบมาทั้งชีวิตแล้ว มันไม่มี มันไม่ดีขึ้นเลยชีวิตเรานะคะ เปลี่ยนมาเชื่อในด้านดี นำพาชีวิตเราไปสู่เรื่องราวดีๆนะคะ ช่วยเหลือคนให้มีชีวิตดีขึ้นกันดีกว่าค่ะนะคะ อย่ามัวแต่คิดอิจฉาริษยากันนะคะ คิดในด้านดีนะคะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันจะดีกว่านะคะ เพราะKunYaก็เชื่อว่านะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่าทุกคนรอบข้างนะคะ ทุกสรรพสิ่งรักและสนับสนุนKunYaทุกคนนะคะ เชื่อแบบนี้นะคะ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เราเชื่อนะคะ คนที่กำลังดูอยู่นี้ก็สนับสนุนKunYaนะคะ บางคนก็แชร์ให้ เขาก็จะเกิด จักรวาลก็จะสนับสนุนเขาในด้านอื่นนะคะ เขาอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา เขาอาจจะได้ เจอคนดีๆนะคะ ถ้าโสดก็จะได้เจอคนดีๆ หรือนะคะ เจอโชคลาภนะคะ เจอสิ่งดีๆ เจ้านายนะคะ ให้ของขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ นอนหลับฝันดีแต่ที่นี่ยังนะคะ เพิ่งห้าโมงกว่านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยทุกคนค่ะ ไปละไปละ <laughs>